หนึ่งในเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนที่น่าฉงนเรื่องหนึ่งที่โด่งดังจากคลิปที่เป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตของนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนสัญชาติแคนาดาที่ชื่อเอลิซาแลม มาติดตามเรื่องราวอันน่าฉงนสนเท่ของเธอกัน
เป็นคลิปที่ทำให้เรารู้สึกสตันกับมันมาก จน เกิดความสนใจว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ มันเป็นภาพของ การอยู่ในลิฟต์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็มี อาการแปลกๆ สนใจมากจนลุงต้องไปค้นหาข้อมูลว่า เธอเป็นใครและเรื่องราวมันเป็นยังไง วันนี้อยากจะเอาเรื่องราวของ ผู้หญิงคนนี้มาเล่าให้ฟังกัน
นี่คือภาพสุดท้ายของเอลิซาแลมที่มีการพบเห็นเธอในลิฟต์ของโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีประวัติสุดหลอนก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและพาให้ทุกคนคิดไปต่างๆนานากับท่าทางและพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของเธอ มาติดตามเรื่องราวทฤษฎีและความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับเหตุสลดที่น่าฉงนของเอลิซาแลมกับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตเพราะทุกชีวิตมีเรื่องราวและทุกเรื่องราวมีข้อคิดให้เราได้เรียนรู้หากท่านชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนต่างๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวอันน่าฉงนของเอลิซาแลมได้เลยครับ ในปี สองพันสิบสาม นักท่องเที่ยวสาวชาวแคนาดาเชื้อสายจีนที่ชื่อเอลิซาแลมหรือชื่อภาษาจีนคือหลานโคโอวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้เดินทางมาท่องเที่ยวในสหรัฐอเมริกาเพียงลำพัง หลังจากเธอเรียนจบระดับปริญญาตรี โดยเธอได้ขออนุญาตพ่อแม่มาเที่ยวโดยมีเงื่อนไขว่าเธอต้องโทรศัพท์ติดต่อกลับไปหาพ่อแม่ทุกวันเพื่อบอกว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรกับใครอย่างไรเพื่อพ่อแม่จะได้ทราบถึงความปลอดภัยของลูกสาว ซึ่งเอลิซาก็ปฏิบัติด้วยดีมาตลอดทริปการเดินทาง จนวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันสิบสาม เธอมาเที่ยวที่ แอล เอ ลอสแอนเจลิส เมืองแห่งนางฟ้าที่มีสีสันและความสนุกสนานมากมาย ในฐานะนักท่องเที่ยวงบน้อยเธอได้ติดต่อเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ชื่อ Stay on Main ซึ่งเป็นโรงแรมหรูแต่ราคาย่อมเยาในสไตล์ boutique hostel ที่มีการแชร์พื้นที่ใช้สอยร่วมกันกับผู้เข้าพักคนอื่นๆ ซึ่งมันตั้งอยู่ไม่ไกลจากย่านสคิดโลอันเป็นแหล่งเสื่อมโทรมและที่อยู่อาศัยของคนไร้บ้านมากมายใน แอล เอ โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่มีประวัติอันน่าสยดสยองชวนขนลุก หากใครเป็นคนในพื้นที่ก็จะทราบดีว่าโรงแรมนี้เดิมชื่อโรงแรมเซซิลซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งความตั้งใจแรกของเจ้าของผู้ก่อตั้งคือวิลเลียมแบงค์สแฮนเนอร์ต้องการสร้างให้เป็นโรงแรมหรูสำหรับนักธุรกิจและครอบครัวที่มีฐานะดี แต่หลังเปิดกิจการได้ไม่นานก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา ทำให้บริษัทห้างร้านธุรกิจต่างๆล้มละลายและผู้คนต่างตกงานกันมากมาย ตามท้องถนนในละแวกที่โรงแรมเซซิลตั้งอยู่เริ่มกลายเป็นแหล่งพักพิงของคนไร้บ้านและแหล่งอาชญากรรม ผู้ที่มีฐานะดีที่จะเข้าพักในโรงแรมตามที่คาดไว้ก็เริ่มลดน้อยลงทำให้โรงแรมประสบภาวะขาดทุนและต้องปรับตัวให้รอดในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง ทางโรงแรมจึงปรับลดราคาค่าที่พักเพื่อเอาตัวรอด ในที่สุดโรงแรมสุดหรูแห่งนี้จึงกลายเป็นที่พักของผู้มีรายได้น้อยอาชญากรและผู้ก่อเหตุสุดสลดมากมายตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาจนเป็นที่ร่ำลือของคนในท้องถิ่นถึงความสยองของโรงแรมแห่งนี้ จนเมื่อมีการเปลี่ยนมือเจ้าของใหม่ได้มีการรีโนเวทและเปลี่ยนชื่อเป็น Stay on Main แต่ไม่วายเหตุสลดต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้น เมื่อเอลิซาแลมเข้าพักในโรงแรมแห่งนี้เธอได้เข้าพักแบบโฮสเทลที่เป็นการพักรวมกันแบบแชร์พื้นที่ส่วนกลางกับผู้พักอาศัยคนอื่นๆหรือรูมเมท ไม่กี่วันหลังจากการเข้าพักเอลิซาเริ่มมีอาการแปลกประหลาดบางอย่างจนรูมเมทต้องแจ้งทางโรงแรมให้แยกเธอออกไปพักต่างหากเพราะไม่สามารถอยู่ร่วมกับเธอได้ ทางโรงแรมจึงจัดห้องพักแยกให้กับเธอ ก่อนเธอจะแยกออกไปเธอได้ทิ้งจดหมายให้เหล่ารูมเมทมีข้อความว่า จะกลับบ้านแล้วและจงไปให้พ้นพ้นฉัน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย เธอยังได้ขาดการติดต่อกับพ่อแม่ของเธอ ทำให้พ่อและแม่เป็นกังวลใจพวกเขาได้ติดต่อมายัง แอล เอ พี ดี หน่วยงานตำรวจของลอสแอนเจลิสเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบและติดตามหาเอลิซา แอล เอ พี ดี ได้นำสุนัขตำรวจเข้าตรวจสอบตามจุดต่างๆภายในโรงแรมและเข้าตรวจค้นห้องพักของเธอ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของเธอยังคงอยู่ครบและไม่มีสัญญาณการต่อสู้หรือลื้อค้นทุกอย่างดูเรียบร้อยดี หลายวันผ่านไปตำรวจก็ยังไม่สามารถสืบหาตัวของเอลิซาได้ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน พ่อแม่ของเธอเป็นห่วงลูกสาวมากจึงบินมาพบตำรวจที่ แอล เอ ด้วยตนเอง ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม กรมตำรวจ แอล เอ ได้มีการติดประกาศตามหาเธอไปทั่วบริเวณ และได้แจ้งขอความร่วมมือจากชุมชนให้ช่วยค้นหานักท่องเที่ยวสาวรายนี้ด้วย จนในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ตำรวจได้เปิดเผยภาพอันน่าตกใจจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรม ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายที่สามารถพบเห็นเธอได้ และเป็นเพียงภาพเดียวในวันนั้นที่ได้จากทางโรงแรม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ไม่มีภาพจากกล้องอื่นๆอีกเลย ตำรวจได้นำคลิปวิดีโอนี้โพสต์ลงทางอินเทอร์เน็ตเพื่อประกาศตามหาตัวเธอ และวิดีโอนี้ได้กลายเป็นวิดีโอไวรัลในที่สุด จากพฤติกรรมที่น่าตกใจและแปลกประหลาดของเธอทำให้เรื่องราวการหายตัวไปของนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนแคนาดาผู้นี้เป็นที่สนใจของสาธารณชนและสื่อต่างๆ ทุกคนต่างตกตะลึงกับพฤติกรรมของเธอ ซึ่งมันก็ตรงกับที่เหล่ารูเมทที่พักร่วมกับเธอที่โรงแรมได้ให้ปากคำไว้ ในภาพจะเห็นเอลิซาแสดงพฤติกรรมแปลกๆ เธอกดปุ่มทุกปุ่มไปยังทุกชั้น เธอวิ่งเข้าวิ่งออกจากลิฟต์และซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของลิฟต์ ดูเหมือนว่าเธอได้พูดคุยอะไรบางอย่างกับใครหรืออะไรตรงโถงทางเดินหน้าลิฟต์นั้นด้วยอาการและท่าทางที่แปลกมากๆ โดยเฉพาะท่านิ้วหงิกและส่ายมือไปมานั้นเป็นอะไรที่น่าตกตะลึงอย่างยิ่ง จนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ในปีเดียวกันก็ยังไม่มีใครพบเอลิซาแลม พ่อแม่และเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างรู้สึกผิดหวังในการค้นหาเธอ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีผู้คนที่พักในโรงแรมนั้นได้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำในโรงแรมว่ามีกลิ่นและรสชาติแปลกๆ และเริ่มมีสีดำคล้ำ ทางโรงแรมจึงรีบให้ช่างที่ชื่อซานติเอโกโลเปสซึ่งเป็นช่างของทางโรงแรมตรวจเช็คระบบน้ำทั้งหมดโดยด่วน โลเปสได้ไล่ตรวจเช็คตามระบบท่อต่างๆก็พบว่าไม่มีปัญหาแต่ประการใด เขาจึงขึ้นไปตรวจเช็คระบบแท้งน้ำของโรงแรมที่อยู่บนหลังคาซึ่งเมื่อเขาปีนขึ้นไปจนถึงแท้งน้ำเขาก็พบว่ามีแท้งหนึ่งฝาแท้งถูกเปิดออกเมื่อเขามองลงไปในแท้งนั้นเขาก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเขาพบศพเน่าเปื่อยของผู้หญิงคนหนึ่งนอนเปลือยกายลอยตายอยู่ในแท้งนั้นพร้อมมีเสื้อผ้าของเธอลอยอยู่ด้วย เขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงทางโรงแรมรีบระบายน้ำออกและทุกหน่วยรีบนำศพที่เน่าเปื่อยออกมาตรวจสอบศพและหลักฐานเสื้อผ้าในที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็พบว่านี่คือศพของเอลิซาแลมนักท่องเที่ยวสาวที่หายตัวไป เพราะเสื้อผ้าเป็นชุดเดียวกับที่เธอใส่อยู่ในภาพของกล้องวงจรปิดที่ถูกเผยแพร่นั่นเอง เท่ากับว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาผู้ที่เข้าพักในโรงแรม Stay on Main ต้องใช้น้ำที่มีศพของเธอลอยอยู่ มันจึงทำให้น้ำมีกลิ่นรสชาติและสีเปลี่ยนไปอย่างที่เห็น คำถามที่เกิดขึ้นในหัวของทุกคนก็คือเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ใครทำอะไรเธอหรือเปล่าเธอตกลงไปอยู่ในแท้งได้อย่างไรหรือเธอลงไปทำไม เมื่อสื่อและสาธารณชนได้ทราบข่าวการเสียชีวิตที่น่าสยดสยองของนักท่องเที่ยวรายนี้ ภาพจำจากวิดีโอไวรัลนั้นทำให้ผู้คนคิดไปต่างๆนานา บางก็เชื่อว่าเธอถูกฆาตกรรม บางก็เชื่อว่าเธอหนีการถูกคนติดตาม บางก็เชื่อว่าเธอหลอนยาและบางก็เชื่อไปในสิ่งเหนือธรรมชาติพวกเขาเชื่อว่าเธอถูกผีสิง รวมทั้งบางคนเชื่อว่าเธอกำลังเล่นเกมท้าทายที่เรียกว่า The Elevator Game หรือเกมลิฟต์ซึ่งเป็นตำนานความเชื่อที่น่าขนลุกเกี่ยวกับการเปิดประตูมิติอันเป็นความเชื่อที่มีจุดกำเนิดมาจากญี่ปุ่นหรือเกาหลียังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่ที่แน่ๆเกมความเชื่อนี้ยังคงเป็นปริศนาที่พิสูจน์ไม่ได้ท่านที่สนใจใครรู้ลองไปค้นหากันดูแต่ระวังไม่ขอรับประกันผลที่อาจเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่พ่อแม่ของเธอทราบเรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวแล้วพวกเขาเสียใจมากและอยากรู้สาเหตุการตายที่แท้จริง สำนักงานชันสูตรศพของลอสแอนเจลิสได้เร่งทำการชันสูตรและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆก่อนที่จะสรุปคดี พวกเขาพบว่าศพของเธอไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด ไม่มีการถูกทำร้ายทางเพศ และไม่พบสารเสพติดใดๆในร่างกาย แต่เจ้าหน้าที่พบร่องรอยการใช้ยาบางชนิดสำหรับผู้มีอาการป่วยทางจิต เจ้าหน้าที่จึงได้ขอสอบปากคำพ่อและแม่ของเอลิซาเพิ่มเติม พวกเขาจึงยอมเปิดเผยว่าเอลิซามีอาการป่วยทางจิตประสาทมาระยะหนึ่งแล้วเธอเป็นไบโพล่าและโรคซึมเศร้าเธอต้องใช้ยาตามที่แพทย์สั่งเพื่อรักษาและบรรเทาอาการดังกล่าวมาตลอดซึ่งทางพ่อแม่อยากปิดเรื่องนี้เป็นความลับเพราะอายและไม่อยากให้มันส่งผลกระทบต่อการเข้าเรียนต่อของลูกสาว เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทราบข้อเท็จจริงเหล่านี้จึงสรุปทันทีว่าเอลิซาแลมนักท่องเที่ยวสาวจากแคนาดาผู้นี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชและเกิดการขาดยาทำให้มีอาการประสาทหลอนเห็นคนหรืออะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นและไล่ตามเธอจนก่อให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวปิดคดีตามความเชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อย แต่ความสงสัยของผู้คนมันยังไม่จบ คำถามของหลายคนมันไปอยู่ตรงที่ หากตำรวจสรุปว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตและขาดยาจนมีอาการขนาดที่เห็นในคลิปเธอจะไปถึงแท้งน้ำบนหลังคาได้อย่างไรในสภาพที่ป่วยเช่นนั้นทั้งยังใส่เสื้อผ้ารองเท้าอย่างในคลิป เพราะการที่จะไปถึงแท้งน้ำบนหลังคาได้นั้นเธอต้องผ่านไปทางประตูบนหลังคาที่ถูกล็อกและเข้ารหัสไว้ซึ่งจะมีเพียงพนักงานของโรงแรมเท่านั้นที่รู้รหัสและหากมีการงัดแงะประตูจะมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น หรืออีกเส้นทางหนึ่งเธอต้องปีนออกทางหน้าต่างไปที่บันไดหนีไฟแล้วปีนบันไดหนีไฟต่อขึ้นไปบนหลังคาจนถึงจุดที่ตั้งแท้งน้ำนั้นแล้วเธอต้องปีนขึ้นไปบนถังขนาดสิบฟุตพร้อมทั้งเปิดฝาแท้งที่หนักยี่สิบปอนด์หรือประมาณสิบกิโลกรัมถอดเสื้อผ้าแล้วโยนมันลงไป หลังจากนั้นเธอก็กระโดดลงไปในแท้งน้ำนั้น เมื่อพิจารณาจากสภาพของเอลิซาตามวิดีโอมันจะเป็นไปได้จริงหรือ จึงเป็นปริศนาที่คาใจผู้คนอยู่มิใช่น้อยจนถึงปัจจุบัน และคุณผู้ชมล่ะคิดอย่างไร ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแลมอีกครั้ง และขอนำเรื่องราวของเธอมานำเสนอเป็นอุทาหรณ์และเพื่อการค้นหาความจริงต่อไป หากชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังดูแลสุขภาพกายและใจของตนเองและคนที่คุณรักด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ